ลุงคะลุงคะคุณลุงช่วยใส่แมสด้วยนะคะ เราจะได้ช่วยป้องกันโควิดกันค่ะ
ได้จ้า
เดี๋ยวก่อนคุณป้า ก่อนคุณป้าจะกินขนมคุณป้าได้ล้างมือหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
เราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ คุณป้า โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร เพื่อช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
ขอบใจนะลูกที่เตือนป้า
ไม่เป็นไรจ้า แล้วป้าอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเราทุกคนช่วยกันอีกไม่นานโควิด สิบเก้า ก็ต้องหมดไป ช่วยๆกันนะคะ บ๊ายบาย